สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อาบน้ำสระหัว ไม่ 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 เก็บสายอุปกรณ์ชาร์จก่อน สวัสดี FC เมื่อวานก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ คุณ TA เหรอคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนาะ 40 หรือยัง คุณละไมอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันนะ โอ้ ตี 5 วันนี้วันที่ 10 สวัสดีนะคะ สวัสดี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  ไม่รู้ว่าแถวบ้าน FC ยังหนาวกันอยู่หรือเปล่า สระหัวผมเปียก อะไร เป็นแว่นอะไรแว่นนี้อ่านไม่ออก ทางสมรสวัสดี จากชัยภูมิค่ะ อันนี้คุณอะไรนะไม่เข้าใจว่าทำไมป้าท้ายบ้านมาอยู่กับ ข้าพเจ้าอ้าวทำไมพูดแบบนี้อ่ะ หัวนอนเต็นท์แบบนี้ ทั้งที่มีบ้านมีลูกมีหลานน่าจะไป ดูแล คุณจะเข้ามาป่นหรือจะเข้ามา อะไรถามหน่อย ถามหน่อยค่ะ ถามหน่อย ถามหน่อยค่ะคุณ จะเข้ามาป่วนหรือจะเข้ามายังไงไม่เข้าใจ เรานะจะบอกนะ ลูกหลานของเราก็ เขามีสิ่งที่ดี มีปู่มีย่าที่ดี เลี้ยงที่ดี เออ แล้วเราอายุเยอะแล้วป้าท้ายบ้านนะก็อยากทำอะไรตามใจของเรา นะไม่ต้องให้ใครมากดเกณฑ์รู้เข้าใจไหม ถ้าเราอยากไปเราก็ไปเองถ้าเราอยากมาเราก็มาเองแล้วคุณเป็นใครมาจากไหนทำไมมาพูดแบบนี้ ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างวงการต่างคนต่างทำ ไม่ต้องมาอย่างโน้นอย่างนี้ เนาะแล้วคุณเป็นใครเนี่ย แล้วคุณเป็นใคร ลูกหลานก็ไม่ใช่ญาติก็ไม่ใช่ แล้วทำไม อยากจะรู้เหมือนกัน อะไร ขึ้นหัวขึ้นปุ๊บ มาปั๊บเลยอะไร เราก็ไม่ได้รู้จักกันไม่ถ้าไม่ใช่เป็น FC ป้าท้ายบ้านไม่ใช่เป็น FC ลุงป้าก็ ไม่ต้องเข้ามา ไม่ได้ป่วนกันแต่ไม่เข้าใจไม่เข้าใจก็จงไม่เข้าใจตลอดไป ของเขาเขาอยู่ดีๆก็ไม่ต้อง อยากรู้ อยากเห็น แต่ไม่เข้าใจป้าที่บ้านก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเข้ามาแบบนี้ ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ต้องพิมพ์เข้ามาไม่ต้องพิมพ์ถาม ป้าที่บ้านไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลกนี้นะ มีพ่อมีแม่มีญาติโกโหติกาเยอะแยะอย่างเขายังไม่มาพูดแบบนี้เลย ก็ ต่างคน ก็ต่างเดิน ในชีวิตของเราเนาะเขาก็เดินของเขาเราก็เดินของเรา นี่แหละ มันจะทำให้ ป่วนหรือไม่ป่วนก็ไม่ต้องมาถามมาทักว่าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น ก็ดูกันไป คนเรามีเนื้อมีใจต่างคนต่างคิด ขนาดลูกสาวลูกชายป้าท้ายบ้านอ่ะ แม่อยู่ตรงไหนแม่สบายใจก็อยู่ไปเลย แม่ไม่ต้องไป คิดเยอะ อยู่ตรงไหนสุขสบายสบายใจเราก็อยู่ ถ้าอยู่ตรงไหนมัน ไม่สุขสบายใจเราก็ไม่อยู่ ก็มีแค่สองสิ่งแค่นี้เอง เราออกมาข้างนอกก็ถือว่า ไม่ใช่ว่าเราอยู่กับลูกกับหลานเราไม่มีความสุขนะเราก็มีความสุขอยู่กับลูกกับหลานน่ะ เขามีกินยิ่งกว่าเราอีก แต่เราอยากออกมาใช้ชีวิตของเราเอง คนที่เขาต้องมีเหตุผลค่ะป้าเพราะ เราอยู่สังคมส่วนรวม มีกฎหมายมีกิติอยู่รวม ก็เข้าใจและไม่ได้ไปอยู่บน หัวใคร ใช่ อะไร เปิด ช่างม่านมาปังอ่ะเจอพอดีเลย อะไรอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกัน โอ้ย คนดีเขาต้องมีเหตุผล ที่เรามาอยู่เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขาอยากบังคับให้เราอยู่เราอยู่ที่ ความศรัทธาเราอยู่ด้วยใจเรา เราอยู่ตรงไหน จิตใจเราดีจิตใจ เหนียว ไม่ใช่ว่า พิมพ์เข้ามาไม่เข้าใจ ว่าทำไมมาอยู่แบบนี้เอ้า ทำไมอ่ะ มาอยู่แบบนี้แล้วทำไมอ่ะ อยากจะรู้จริงๆเลย เปรตมันมาป่วน ปล่อยวางค่ะ สวัสดีค่ะพี่ซีซีสวัสดีนะคะ ไม่เข้าใจเนาะ ไม่เข้าใจมาทำแบบนี้ไม่ใช่ว่าลูกเต้า ไม่ดูเรานะ ลูกเต้าเขาก็แอบดูเราเหมือนกันว่าการอยู่การกินของ แม่เป็นยังไงเนาะ ป้าทีหลังใคร มาถ่ายรูปแปลกๆอ๋อ <laughs> ระวังนะคะเขามา แปลกค่ะ ก็ตอนเช้าๆเนาะเราทำงานไปเราก็ไม่ได้ ตรงนั้นเราไม่คิดว่าจะมา ป้าบอกเลยค่ะ ช่องเล็กๆก็ยังเข้ามาป่วนเปรตใช่ สวัสดีค่ะคุณพุทธพุทธสวัสดีค่ะ ก็ โอ้ยไม่เข้าใจ ยังขึ้นมาถามอีก ก็พูดออกไปแล้วไง ลูกหลานบอก ลูกบอกว่าอยู่ไหนสบายใจ เออ ทำไมไม่ไปบอก ขี้เกียจต่อล้อต่อเถียงนะ คนดีมันไม่มาด่า เราเรียบร้อย ย่าป้าแพ้หรอก แน่ใจไป ด่าช่องเก่งๆไปเลยหาแอด หนิงหาช่อง หาช่องสอด มันกว่า น่าอาย ถามลูกหลานหรือยัง ก็มานี่ไม่ใช่ว่าลูกหลานไม่รู้ลูกหลานก็ให้มา เออ แปลก อยู่ที่ไหนสบายใจมันก็เรื่องของเรา <laughs> ไม่เกี่ยวกับใคร <laughs> สุขตรงไหนอยู่ตรงนั้น ถามมันเลยว่า <laughs> มาทำไม <laughs> เราอุตส่าห์ขึ้นดีๆมาป่นแต่เช้าเลยโอ้ปวดหัวเหมือนกันนี่ ช่องเล็กๆไม่มีอะไรก็ยังมาป่นเนาะ คุณทองจันทร์สวัสดีค่ะ ป้าท้ายบ้านเธอชื่อ
มันจะได้อบอุ่นเนาะ
อ๋อครับ บล็อกไปแล้ว
เราตั้งหม้อข้าวไว้ก่อน
บล็อกไปแล้วคุณราตรี
อย่างน้อยเราก็จะได้บรรเทาท้องก่อนไปทำงานนะคะ
คิดว่าเขาไม่ขึ้นคอมเมนต์เนี่ยมันมาหลายคอมเมนต์ป้าที่บ้านเลยบล็อกไปแล้ว <laughs> ไม่มีแอดมินป้าที่บ้านก็บล็อกเองได้
ไม่เหลือ
โอ้ให้ทนายฟ้องเลยเหรอลุยยังไม่
เดี๋ยวเรา
ตามศาลที่
รอเราไปรอเขา
ต้อง สู้มาเรียกเขาว่าฆาตกร ใช่ ป้าที่บ้านไม่อยากพูดไงถ้าพูดแล้วมัน
เดี๋ยวเราไปนึ่งข้าวก่อนนะคะ
ถ้าพูดมันก็จะออกไปเยอะออกไปเยอะ
แล้ว
เราก็ไม่อยากพูด
ตั้งหม้อข้าว
เราไม่อยากพูด
แล้วคลิปต่อไป
เรื่องคดีเนาะเพราะว่าเรายังไม่รู้ เรายังไม่ รู้เรื่องเลยป้าท้ายบ้านยอมรับนะว่า
ไข่ไปปิ้ง นะ
เรื่องคดีนะป้าท้ายบ้านจะไม่พูด
ไข่ไปปิ้งด้วย ไข่ไปหมก
ว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้เพราะว่าเราไม่รู้เรื่อง
ไข่เราก็มีนะคะ
เนาะ ใช่เราไม่รู้เรื่องเราก็จะไม่พูดเราก็จะไล่ มอมอแม่แม่ของ ป้าท้ายบ้านไปแบบนี้เนาะ
พูดแล้ว แล้วนะคะ
ขนาด ตัวป้าท้ายบ้านเองอะ อยู่ตัวติดกับเขาอะ ป้าท้ายบ้านยังไม่ได้ มาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเขาเป็นอะไร เขาเป็นอันโน่นเขาเป็นไอ้นี่
ไปไหนแล้วเนี่ยหายไปแล้วข้างนึง
เรา ช่องเรียกเขาต้องการกำลังใจไม่ใช่เข้ามาว่าให้ เสียหาย <laughs> ใช่ ขอบคุณนะคะคุณ ปูดปูดเนี่ย คอมมาป้าที่บ้านนี่แหละ บล็อกไปเลย ซ่อนมันเลยไม่ต้องให้มันออกมาถาม คุณกุหลาบหรือเปล่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เด็กคงไม่มี ความสุขเนาะถึงเข้ามาป่วนใช่ มันด่าป้าถามพ่อแม่มัน ยัง ถามทั้ง คุกเลยโอเคไหม มาว่าคนอื่น ใช่ นะ FC นะที่ป้าท้ายบ้านมานะป้าท้ายบ้านว่า ป้าท้ายบ้าน ไม่ใช่ว่าป้าท้ายบ้านไม่กลับบ้านนะป้าท้ายบ้านก็กลับไป จะมีหลานอยู่สองคนเนาะเขาเรียนเทควันโดอยู่เขาเรียนโรงเรียนอยู่นั่นแหละ แล้วก็บอกว่า แฟนป้าท้ายบ้านก็ยังอยู่กรุงเทพเนาะก็ยังรับ หลานป้าท้ายบ้าน ไปโรงเรียนเนาะรับหลานป้าท้ายบ้านไปโน่นไปนี่วันเสาร์อาทิตย์เขาก็ไปเที่ยวกันนะไม่ใช่ว่าเขา ขาดเราไม่ใช่ว่าเขาจะไปไหนไม่ได้เนาะก็ กลับไปบ้านก็ถามลูกสาวบอกว่า ปอยลูกสาวแม่ป้าท้ายบ้านชื่อปอยนะบอกปอย แม่ไปอยู่อย่างนั้นน่ะมีเป็นอะไรไหม ลูกสาวบอกว่าแม่ไปอยู่ไหนก็ได้ถ้าแม่สบายใจถ้าแม่ ไม่อยากทำไม่อยากอยู่แล้วอะไรแล้วแม่ก็กลับมา แต่แม่ยังอยู่อย่างแม่แบบอยากอยู่ไป อะไรก็แม่ก็อยู่ก็ไม่ได้ว่าแม่ไม่ต้องไปอยู่นะแม่ต้องกลับนะไม่ต้องไปอยู่อย่างนั้นอย่างนั้น ลูกสาวแม่ป้าท้ายบ้านไม่เคยเรียกลุงไอ้ แม่เขาเป็นคนนั่นนะแม่เขาเป็นคนอย่างนี้นะเขาไม่เคยพูดในสมองแม่เลยนะ บอกว่าถ้าแม่อยู่แม่สบายใจแม่ก็อยู่ไป ถ้าวันไหนแม่เหนื่อยแม่ล้า แม่ไม่อยากอยู่แม่ก็กลับมาว่าอย่างนี้ลูกสาวก็พูดแบบนี้ไม่ต้องว่าลูกสาวนะ ทั้งแม่ดองทั้งพ่อดองแล้วก็ทั้ง ลูกป้าที่บ้านลูกผู้ชายเนาะแล้วก็ทั้งแฟนป้าที่บ้านยังอยู่ อยู่กรุงเทพอยู่กับลูกสาวนี่แหละก็ไม่พูดอะไร เนาะ เราอยู่กันเราไม่ใช่ว่า เกาะเกี่ยวกัน หอมในนี่ไม่ใช่ว่าอย่างนั้นเราก็จะอยู่แบบเราก็รักเป็นห่วงครอบครัวนั่นแหละแต่คือว่าเรามาอยู่แบบเนี้ย เราแบบ มันบอกไม่ถูกนะเรามาอยู่แบบเนี้ยเราได้ทั้งบุญเราได้ทั้งทำบุญเราได้ทั้ง ช่วยเหลือคนเราได้ทั้ง ผลตอบแทนออกมาเนี่ย มันก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเราเนาะแต่ถ้าเราไม่ออกมาตรงนี้สิ่งดีๆก็มีหาเราเหมือนกันแต่คือว่าเราจะรู้จักเฉพาะ ญาติพ่อแม่พี่น้องของเราเนาะแต่ถ้าเรามาอยู่ตรงเนี้ย เราอยู่คล้ายๆเหมือนเราน่ะเป็นสื่อใช่ไหมเป็นสื่อเราไม่ใช่ว่าเป็นสื่อฟาดฟัน มึงด่าไปกูด่ามากูด่าไปกูด่ากลับอย่างนี้ไม่ใช่นะป้าไทยบ้านเป็นสื่อเฉพาะว่า วันนี้ ไปทำอะไรวันนี้ชีวิตประจำวันของเราอ่ะ อยู่ตรงเนี้ยชีวิตประจำวันของเราอ่ะมีอะไรมั่ง วันหนึ่งเรา ทานอะไรมั่งอะไรมั่งมันแบบ เราทำสื่ออะไรออกไปเนี่ยให้สังคมรับรู้แล้วก็ให้ เพื่อนที่อยู่ ไกล เหมือนเมืองนอกอย่างสมมติน้องชายป้าที่บ้านเนี่ยอยู่ลิเบียใช่ไหม ญาติป้าที่บ้านเนี่ยอยู่เยอรมันไม่ใช่ว่าญาติป้าที่บ้านเนี่ยไม่ใช่ว่า มีเฉพาะเมืองไทยนะ ประเทศนอกเขาก็มีเขาก็ดูป้าที่บ้านใช้ชีวิตประจำวันอยู่อย่างนี้มันเป็นยังไงประสบการณ์ของชีวิตอะไร อ้าวบางคนนะถ้าอยู่ที่บ้านทำ YouTube ไม่เป็นนะที่ป้าที่บ้านมาอยู่เนี่ยป้าก็ได้ทำ YouTube เป็นทำโน่นเป็นทำนี่เป็นทำเป็นทุกอย่างเนาะอย่างสมมติเราเป็น YouTube เนี่ย <coughs> เราฝีมือเราดีทำโน่นทำนี่เป็น เราก็เป็นเฉพาะเราก็เฉพาะรู้ในสังคมที่ว่าเราอยู่ตรงนั้นใช่ไหมแต่นี่เราสังคมอยู่เราจะอยู่อย่างเงี้ยเราทำโน่นทำนี่แล้วถ่ายทอดไปอ่ะคนไทยในต่างแดนเนี่ยเขาก็รู้จักป้าที่บ้านอยู่ตรงโน้นอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนั้น มันเป็นแบบนี้เนาะ มัน เราก็พูดไม่ถูกเนาะว่าการทำ YouTube อ่ะ มันมีทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดีแต่เราทำสิ่งที่มันดีๆถ่ายทอดชีวิตออกไปให้คนเขารู้ ไม่ใช่ว่า ปุ๊บเข้ามาเอาทำไมไม่อยู่อย่างนี้เอาอะไรวะ แปลก เราอยู่สบายเราถึงอยู่ถ้าเราอยู่ลำบาก คนเราถ้าอยู่ลำบากจะอยู่ไหมถามจริง เนาะ ถ้าเราอยู่แบบลำบากอ่ะเราจะอยู่ไหมคนเรามันต้องดิ้นรนไปหาความสบายเนาะที่เราอยู่ตรงนี้คือว่าเราสุขสบายสุขสบายใจแล้วก็สุขสบายกายและสุขสบายเพื่อนๆสุขสบายที่เรามาอยู่กับองค์ปู่อะไรหรือเราจะเป็นสายนาคสายบริวารอะไรเราไอ้นี่เราไม่รู้เพราะว่าเรามองไม่เห็น เนาะ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แปลก คนที่เข้ามาทักเราอะ แปลก เรามาอยู่นี่ไม่ใช่มาอยู่วันสองวันนะ เรามาอยู่เข้าปีที่3แล้วเนาะ FC คนเรามันจะอยู่แบบนี้อ่ะ ได้ ก็เพราะว่า เรามีจิตใจเมตตา นะ เราพึง พอใจที่เราอยู่ เดี๋ยวเราจะป้าท้ายบ้านจะ นิ้วมันเริ่มปวดๆยังไงไม่รู้แต่มันหายล็อกแล้วเนาะแต่มันปวดๆยังไงไม่บอกไม่ถูก ชีวิตเนี่ย บ้านนอกคอกนาก็เคยอยู่มาแล้ว จนจงไม่มีข้าวจะหุงกินก็เคยจนมาแล้วรวยก็เคยรวยมาแล้ว ก็ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกมั่งแต่ป้าท้ายบ้านไม่อยู่แบบนี้ ป้าท้ายบ้านไม่ใช่ว่าทิ้งครอบครัว ทิ้ง ลูกทิ้งหลานทิ้งไม่มี อยู่ยังไงไม่ใช่เขามีหลักมีแหล่งมีบ้านราคาไม่รู้เท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าไม่มีเราเขาไม่มีกินไม่ใช่ ไม่มีเราเขาก็ ไม่อยากพูดเนาะถ้าพูดเดี๋ยวจะหาว่า ป้าท้ายบ้าน คุยอีกเราไม่อยากจะพูดเรื่องครอบครัวนะ เราออกมาครอบครัวเราไม่ใช่ว่า เราปล่อยละเลยไม่ใช่ว่าแบบ ใช้ชีวิต เอาหนีเอาตัวรอดไม่ใช่นะคะที่เขาอยู่กรุงเทพอ่ะเขามีกินมากกว่าป้าท้ายบ้านอีกเขาอยู่หรูนอนแอร์สบายเขาอยากเที่ยวเขาก็เที่ยว เขาอยากไปไหนเขาก็ไปไปเที่ยวเชียงใหม่เขาก็ขึ้นเครื่องบินไปโอ้เขาไม่ใช่ว่า ไม่มีเรา ทำอะไรไม่ได้ เรามาเราอยากมาใช้ชีวิตของเราเราก็ไม่ใช่ไป ให้คนอื่นเดือดร้อน นั่นแหละ ป้าท้ายบ้านมาอยู่แบบเนี้ย ป้าท้ายบ้านก็หาเงินใช้เองไม่ใช่ว่า ดีมาอยู่แบบเนี้ยเราดูแลตัวเองเราได้เนาะถ้าเราอยู่กับลูก อยู่กรุงเทพ ก็ให้คนอื่นเลี้ยงเราแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนอนกินอย่างเดียวใช้ชีวิตทิ้งไปวันๆเนาะ ที่อยู่กรุงเทพนะ ถ้าตอนนี้นะ ถ้าไม่ทำอะไรเราก็ใช้ชีวิตทิ้งไปวันๆเนาะถ้าเรามาอยู่อย่างเงี้ย ทีวันหนึ่งหาเงินได้เป็นพันเลยจะบอกให้ ก็มี FC ใจดีจ้างรำสามรอบก็ได้ละ 900 มีเงินทำยูทูบอีก เราแบบ เราอยู่แบบสุขสบาย อยากกินอะไรเราก็ได้กิน อยากจะไปเที่ยวก็ได้ไป แต่คือว่าเราไม่เที่ยวเอง ไปเที่ยวนี่เราไม่เที่ยวหรอก เพราะว่าอายุมันไม่ใช่เที่ยวแล้ว <laughs> มันเป็นวัยอายุ ไม่อยากออกไปไหนเนาะ มืด มืดก็ทุ่ม 2 ทุ่มเนี่ยก็อยากนอนแล้ว ใช่ไหม ตี 4 ตี 4 ก็ตื่นแล้วเนี่ย แบบเนี้ย ก็แบบนี้แหละ ไป ออกไปข้างนอกไปหาหญ้ามันหรอก วันนี้เราจะใส่หมวก อันนี้เนาะ มันไม่หนาวแล้ว เราใส่หมวกเวลาเราทำงาน ไป เราจะออกไปข้างนอก โอ้ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย คุณจันดี ป้าท้ายบ้าน ไป เดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์อยู่ที่ข้างนอกเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดี